ครับ บางคนข้อนี้เนี่ยเขาทำโจทย์มาเยอะนะเขาทำโจทย์มาเยอะเนี่ย ดูไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาทำโจทย์มาเยอะเนาะเขาเห็นปั๊บเขาตอบปุ๊บเลยอย่าง integrate ไอ้เจ้าเนี่ย integrate cos 3x เนี่ยได้อะไร เขาก็ได้สมมติว่า integrate cos ax ครับ เทียบกับตัวแปร x เอ้ยมี a อยู่เว้ยเราต้องให้ ax เป็น u แน่นอนสุดท้ายนี่ก็ได้อะไรครับ1ส่วน a sin อะไรครับ sin ax บวก c ครับเขาก็จะได้สูตรของเขาคนที่ทำเท่านั้นครับถึงจะได้ครับคนที่ไม่ทำอะไรเลยก็ไม่รู้ครับนะครับนี่คือเบื้องหลังของสิ่งที่เขาจะรู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ได้สูตรคิดลัดด้วยเว้ย ได้ด้วยตัวเองตรัสรู้ด้วยตัวเองครับ นะ
ได้ได้
ตายแล้ว
อ้าวข้อนี้เธอบอกว่าให้ x กำลังสองเป็น u เนาะ วิธีทำให้ u คือ x กำลังสองที่เหลือให้เป็น dv ครับ
E กำลังลบ x
ครับ เธอจะต้องได้ integrate dv ครับแน่นอนครับ คิดเลยครับ diff u นี่ง่ายๆเนาะได้ 2x dx ครับเอา integrate dv ได้ v ครับ integrate ตัวข้างหลังได้อะไรครับ
E ลบ x
ฮะ อ้าวบางคนคิดลัดได้แล้วเนาะ ลบ e กำลังลบ x ครับ เขาจะให้ใครเป็น u ครับเนี่ย integrate e กำลังลบ x เขาให้ u คือลบ x ครับ diff u ได้ลบ dx ครับเขาก็ย้ายลบไปลบ du ได้ dx เขาก็ไปใช้สูตร integrate บทที่1ครับคาบที่2คาบเมื่อกี้เนี่ยที่เราเรียนไปใช่ไหม integrate จำได้ไหมเดี๋ยวครูเปิดให้ดู นี่ไงสูตรนี่ไงข้อนี้ไง ลักษณะเดียวกันกับข้อนี้ใช่ไหมเราให้ลบ 5x เป็น u ใช่ไหมครับ เราก็ diff u ได้อะไรเนี่ยลบ 5x เราก็ย้ายมาใช่ไหมหาใครเหลือเราก็ได้ลบ1ส่วน5ว่าไปเด็กมาเนี่ย เหมือนกันเหมือนกันข้อนี้ก็เหมือนกัน บางคนก็ได้สูตรลัดแล้วบางคนก็ได้สูตรลัดอะไรนะ integrate e กำลัง ax ครับ dx ได้1ส่วน a e กำลัง ax บวก c ครับเนาะ บางคนเขาทำบ่อยครับบางคนเขาทำบ่อยเขาจะสังเกต เนาะอย่างข้อนี้เราก็ใช้สูตรลัดนะเนี่ย integrate e กำลังลบ x dx เนี่ย เนาะได้1ส่วนลบ1 e กำลังลบ x บวก c ครับ1ส่วนลบ1คืออะไรครับ คือลบ1ใช่ไหมครับนี่ไงเห็นไหม ข้อนี้เราก็ใช้สูตรลัดเพราะว่าครู คาดเดาว่าพวกเธอน่าจะเซียนแล้วบทที่1น่าจะอ่านหนังสือมา2สัปดาห์เนี่ยอ่านมาเรื่อยๆแล้ว
อืม พอได้เสียงเลย
นะ จะให้ครูไม่คาดหวังอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าครูก็คิดว่าสอนไปมันก็ต้องไปทบทวนมันต้องไปอ่านเพิ่มมันต้องมีคำถามมันต้องมาถามโจทย์มันต้องอย่างงู้นอย่างนี้ครับเนาะ มันต้องเหมือนห้องอื่นนะสรุปเหมือนไหมครับ อ้าว integrate เอาลอกโจทย์ครับแล้วก็แทนค่าไปซะ x กำลังสองที่เราให้ไว้คือ u e กำลังลบ x dx ของเราคือ dv ครับอ้าวสูตร by part ได้ u คูณ v ลบ integrate v du ครับอ้าว u คูณ v คือลบ x กำลังสอง e กำลัง ลบ x ครับลบกับอ้าว integrate v du ของเรา integrate v du v ของเราคือลบ e กำลังลบ x du ของเราคือ 2x dx ครับ อ้าว กูจะดึงออกมาครับ integrate เทียบกับตัวแปร x มีเครื่องหมายลบกับเลข2ใช่ไหมเนี่ย กูจะดึงลบ 2x ออกมาข้างนอกนะครับ อันไหนเสร็จแล้วก็เขียนไว้เหมือนเดิม ครูดึงเครื่องหมายลบ 2x ออกมาเป็น บวก2ครับx เอาไว้ข้างในเนาะ สีแดงเนี่ยเหลือ integrate x คูณกับ e กำลังลบ x dx อ้าวทำยังไงครับ integrate สีแดงๆอ่ะ เห็นไหมว่ามันมี2คนคูณกันครับมี2คนคูณกันมี x คูณกับ e กำลังลบ x ถ้ามันคูณกันอย่างนี้ให้เรามองก่อนเลยมันต้องควรจะใช้ by part ครับมันควรจะใช้ by part เดี๋ยวเรามาพิจารณา integrate x e กำลังลบ x dx ครับเรายังไม่รู้ค่ามันใช่ไหมคือเท่าไหร่แล้วก็จับมันออกมาคิดซะเนาะจับมันออกมาคิดอ้าวเธอจะให้ใครเป็น u ครับ ให้ x เนาะ ให้ x ให้ u คือ x แล้ว dv ล่ะครับ dv คือใคร e กำลังลบ x dx เนาะอ้าว diff u 1ครั้ง ได้ dx ครับ integrate dv ได้ v ครับ integrate e กำลังลบ x dx ได้ลบ e กำลังลบ x ครับอ้าวข้อมูลครบแล้วครับทีนี้ก็มาคิดเลยมาคิดไอ้สีแดงๆที่เรายังไม่รู้ค่าเนี่ย integrate x e กำลังลบ x dx มันคือเท่าไหร่เนาะ
กำลังสองกว่า
อ้าวแทนค่า x คือ u e กำลังลบ x dx คือ dv ครับอ้าวใช้สูตร by part ได้ u คูณกับ v ลบ integrate v du แทนค่าไป u คูณกับ v ได้ลบ x e กำลังลบ x ลบกับอ้าว integrate โอ้ยมันเขียนสีดำเหมือนกันไม่เอา เอาสีไหนดีสีส้ม อ้าวลบกับ integrate v du คืออะไรครับ integrate ลบ e กำลังลบ x du ของเราคือ dx ครับหามาหมดแล้วครับอ้าวแทนค่า สีดำเขียนเหมือนเดิม ลบกับอ้าวครูดึงเครื่องหมายลบออกมาได้ไหม ได้นะครับกลายเป็นบวกเนาะกลายเป็นบวกครับ อ้าว integrate สีส้มนี่ได้ไหม มีสูตรหรือยัง มีแล้วนะครับ ได้ integrate e กำลังลบ x ได้ลบ e กำลังลบ x บวกกับค่าคงที่เนาะเดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่บวกแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปสรุปบวกทีหลังนะครับ อ้าวเปิดวงเล็บได้ลบ x e กำลังลบ x ลบกับ e กำลัง ลบ x ครับอ้าวเห็นไหมสีแดงเราได้แล้วเนี่ยสีแดงเราได้คำตอบแล้วนะครับเอาคำตอบจากสีแดงเนี่ยที่ได้ไปแทนซะไปแทนในใส่สีแดงซะนะครับ นะ ดังนั้น อินทิเกรตสีเขียวเนี่ยอินทิเกรตสีเขียวที่ได้บรรทัดนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเอาสีแดงมาใส่เดี๋ยวครูจะลอกอินทิเกรตสีเขียวก่อนนะครับ ดังนั้นอินทิเกรตสีเขียวคือโจทย์นี่แหละที่เขาอยากรู้โจทย์ว่ายังไงนะ จำไม่ได้e กำลังลบ x dx มีค่าเท่ากับเดี๋ยวครูลอกบรรทัดสุดท้ายตรงนี้มานะครับครูลอกบรรทัดสุดท้ายตรงนี้มานะครูลอกสีเขียวเสร็จปั๊บครูลอกบรรทัดสุดท้ายนี้มา อ้าวแทนค่าครับสีแดงเราคิดมาแล้วนี่ใช่ไหม สีแดงเราคิดมาแล้ว สีแดงได้เท่าไหร่เนาะที่เราคิดมาได้ลบ x e กำลังลบ x ลบกับ e กำลังลบ x โอเคเสร็จเรียบร้อยครับเปิดวงเล็บทีนี้ ลบ x กำลัง2 e กำลังลบ x ลบกับ 2x e กำลังลบ x ลบ2 e กำลังลบ x ครับ อ้าวจะสรุปเพราะฉะนั้น อินทิเกรตสีเขียวๆครับ x กำลัง2 e กำลังลบ x dx เดี๋ยวเราจะบวก c เข้าไปแล้วทีเนี้ยเท่ากับลบ x กำลัง2คูณกับ e กำลังลบ x ลบ 2x e กำลังลบ x ลบ2 e กำลังลบ x บวก c ครับอ้าวเสร็จแล้วครับนะ เสร็จแล้วครับ
ยาว
ยาวครับยาว ยาวครับ ครูถึงเขียนตัวเล็กครับมันยาวครูก็เลยเขียนตัวเล็ก